ดู passage สิบ นะครับ ของข้อสอบ TOEFL เขาบอกว่า Grandma Morse is among the most celebrated twentieth century painters of the U S. Grandma Morse ตัวนี้เป็นประธาน ถูกไหมครับ ขึ้นต้นประโยคนะครับนาเป็นประธาน เป็นคนนะครับ is among the most เป็นคนที่อะไรที่สุดนะครับ ก็คือ celebrated ก็คือตัวนี้แปลว่ามีชื่อเสียง ก็คือถูก celebrate ถูกยกย่องนะครับ มีชื่อเสียงที่สุด ในยุคของ twentieth century ก็คือศตวรรษที่ ยี่สิบ painters นะครับ เป็น painters นั่นเองนะครับนะประธานคือคน verb to be แปลว่าเท่ากับ มันก็เท่ากับคนก็คือ er ตัวนี้ มันเป็น painter ที่มันถูกขยายว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ของอเมริกานะครับ นี่คือช่วงแรกของ full stop แรกเขาพูดอย่างนี้ comma yet she had barely started นะครับ barely ตัวนี้แปลว่า not นะครับ แปลว่า not แปลว่าแทบจะไม่นะครับ แทบจะไม่นะครับ เขาแทบจะไม่นะครับ แทบจะไม่เคย started คือเริ่ม painting before she was in her late seventy เขาคือแทบจะไม่เคยเลยนะครับ แทบจะไม่เคยที่จะเริ่มการวาดรูปหรือระบายสี ก่อนที่หล่อนจะอายุ เจ็ดสิบ ปลายๆนะครับ in her late seventies นี่คือ full stop แรกที่พูด เขาอธิบายถึงคนคนหนึ่งว่าเป็นคนที่เป็นนักวาดรูปที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคของศตวรรษที่ยี่อ่าศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ ในอเมริกา แล้วอธิบายต่อว่าหล่อนคนนี้เนี่ยนะครับ แทบจะไม่เคยที่จะวาดรูปเลยก่อนที่หล่อนจะอายุ เจ็ดสิบ ปลายๆ นี่คือ full stop แรก พารากราฟที่สองเขาพูดว่า she was born Anna Mary Robertson A M R คนนี้เนี่ยนะครับ คนคนนี้นะครับนะ she was born นะครับ on a farm นะครับ on a farm เขาเกิดที่ในฟาร์มนะครับ born on a farm พูดถึงชีวิตส่วนตัวของหล่อนนะครับ in ที่ไหนครับ ที่ New York State นะครับ ที่รัฐนิวยอร์กนะครับ รัฐนิวยอร์ก คอมมานะครับ อธิบายต่อว่า one of five boys and five girls เป็นหนึ่งในห้าเด็กผู้ชายห้าคน แล้วก็เด็กผู้หญิงห้าคน ก็คือพ่อแม่เขาอาจจะมีลูกสิบคนนะครับ ลูกสิบคนนะครับ แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในในสิบคนนี้นะครับห้าผู้ชายห้าผู้หญิงห้านะครับนะ